สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมที่ชื่อว่า BlackDesert นะครับ เอาละครับในวันนี้ครับเป็นคลิปที่จะมาแนะนำ ผู้เล่นนะครับ เกี่ยวข้องกับในส่วนของหนังสือว่า เอ๊ะ เราควรทำหนังสืออันไหนดีสำหรับคนที่แบบว่า ขี้เกียจนะเอา feeling ประมาณว่าขี้เกียจก่อน ขี้เกียจที่จะทำทั้งหมดนะครับ รวมถึงอยากจะทำอะไรที่แบบเจาะจงประมาณว่าเฮ้ยอันนี้ต้องทำอันนี้ว่างๆแล้วค่อยมาทำประมาณนี้นะครับ แบบว่าเป็นส่วนสำคัญที่ควรจะทำจริงๆ ถ้าผมจะแนะนำนะครับ ผมก็จะแนะนำบอกว่าทำทุกอันแหละ ควรจะทำทุกอัน แต่มันก็จะต้องมีอันที่แบบเหมาะสมที่ควรจะทำจริงๆอยู่นะครับสำหรับผู้เล่นนะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำผู้ชมแล้วกันนะครับ เนื่องจากมีคนขอมาเนาะก็เลย ผมก็เอาแค่ความรู้ตัวเองเนาะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนเอาแค่ความรู้ตัวเองนะครับ จริงๆมันอาจจะมีอันอื่นบันทึกกันอื่นที่คนอื่นอาจจะแนะนำไปทางอื่นเนาะแต่ว่าก็ลองมาฟังทางของผมดูก่อนนะครับ ส่วนที่ขอให้ทำให้ดูเนี่ย ต้องลองย้อนคลิปผมดูนะครับ แบบว่าลองค้นหาดูแล้วกัน ผมเชื่อว่ามีหลายๆช่องทำนะครับ อย่างเช่นบันทึกการผจญภัยเนี่ย ของช่องผมจะเป็นแค่พูดเฉยๆนะครับ จะเป็นแค่พูดเฉยๆไม่ได้พาไปทำเลยนะ จะแบบพูดแล้วก็ ชี้จุดให้ดูว่าตรงนี้นะ ตรงนั้นนะ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ได้พาไปทำแต่ก็จะมีบางช่องที่เขาพาไปทำก็ลองดูหลายๆช่องนะครับ ลองดูหลายๆช่องเนาะ เอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็กด ESC แล้วก็ไปที่ตู้บันทึกการผจญภัยเลยนะครับตู้บันทึกการผจญภัยที่ ควรจะทำนะ ที่จะพูดว่าโอ้ยมันควรจะทำนะ มันควรจะทำมันควรที่จะต้องทำเนี่ย มีบันทึกการผจญภัยอะไรบ้างนะครับ อันไหนที่ผมไม่ได้พูดก็ข้ามไปก็ได้ หรือเอาไงดีผมจะพูดไปทั้งหมดดีกว่านะ จะได้ง่าย ๆนะครับ สิ่งแรกเลยที่คุณต้องทำนะครับ บันทึกการผจญภัยของอีกอร์บัทลีอันนี้ครับบันทึกการผจญภัยนี้นะครับ ผมไม่ได้พาไปทำเลยนะ แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่แค่10เล่มมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีอยู่แค่10เล่มนะครับ ซึ่งแต่ก่อนอ่ะผมไม่ได้พาไปทำเลยนะ ผมก็แค่พูดว่า เนี่ย เขาให้กำจัดยักษ์สมมุติอย่างนี้เนาะเขาให้กำจัด ผู้ครองแผ่นดินยักษ์ตาเดียวก็คือตียักษ์อ่ะให้ไปตียักษ์ผมก็บอกให้ไปตียักษ์ ปลากระพง อย่างเงี้ยก็ให้ไปตกที่เวเลียแล้วก็มาส่ง คือผมพูดแค่นี้จริงๆนะอย่างเงี้ยความรู้นางไม้ลากดินก็เข้าไปข้างในอะไรอย่างเงี้ยผมพูดแค่นั้นไม่ได้พาไปทำนะครับฉะนั้นก็อาจจะมีหลายๆคนที่ดูช่องผมแล้วก็งงว่าเอ้ยมันยังไงยังไงเพราะว่าคุณไม่เคย ได้สำรวจได้ลองเล่นได้อะไรมาก่อนคุณแบบเป็นมาใหม่ๆนิวบี้มาเลยก็อาจจะงงๆหน่อยก็ลองไปดูจากช่องทางอื่นนะครับเพิ่มเติมเพราะว่าบางที่เนี่ยเขาจะพาไปทำเลยนะ ซึ่งถามว่าอันเนี้ยต้องทำถึงขั้นไหน ผมบอกเลยต้องทำถึงขั้นนี้นะครับ ต้องทำให้ถึง 15 นะ ต้องทำให้ถึงเล่ม 15 นะครับ เพราะว่ามันได้พวกหลบหลีกมาอย่างนี้ เห็นไหม ไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยคือมันควรที่จะทำให้ถึง 15 นะครับ มันควรที่จะทำให้ถึง 15 ผมยังไงก็แนะนำให้ถึง 15 ฮะ แม้ว่าบางคนจะบอกว่าแค่ 14 ก็พอแล้ว เพราะว่าได้พลังโจมตีทั้งหมด 2 เห็นไหมเนี่ย ถ้าทำถึง 14 จะได้พลังโจมตีทั้งหมด 2 นะครับ แต่มันได้หลบหลีกไง เนี่ย มันได้หลบหลีกทั้งหมดอีก1อ่ะ ทำไมคุณจะไม่ทำล่ะ ควรจะทำนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ถึง 15 สำหรับบันทึกการผจญภัยอีกอร์บัทลี บันทึกการเล่นแร่แปรธาตุของโรสตินนะครับ อันนี้ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะ แต่ถ้าไม่สะดวกนะครับ เป็นผู้เล่นใหม่แล้วแบบไม่สะดวกจริงๆ ก็ไม่ต้องทำนะครับ ข้ามไปเลย เพราะว่ามันใช้ในส่วนของ เรื่องของเนี่ย อย่างเงี้ย ได้รับหินแปรได้รับหินคาพาสอันนี้ไม่ยากนะ แต่อย่างเงี้ยน้ำยาเคมีใสที่ต้องเอาไปมอบให้เขา 1,500 อัน ถ้าเกิดคุณไม่เคยทำแปรธาตุหรือเป็นผู้เล่นใหม่ คุณทำไม่ได้อยู่แล้ว ฉะนั้นข้ามมันไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ถามว่าทั้ง2เล่มเนี่ยได้อะไรมันหินคาพาสหมดเลยนะครับ มันเป็นหินคาพาสหมดเลย ก็อาจจะยังไม่จำเป็นในตอนนี้ เอาว่าเล่นไปสักพักหนึ่งก่อน จนพร้อมนะ จนพร้อมจนนู่นนี่นั่นและ เอ้ย ว่างและมีเวลาแล้วก็มาทำอันนี้ก็ได้นะ ในส่วนต่อไปนะครับ บันทึกลับของดอรินมอกิมนะ บันทึกลับของดอรินมอกิมเนี่ย อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันลับไปยังไงนะ แต่ผมเคยทำคลิปไว้ น่าจะเคยทำคลิปไว้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของการส่งมอบของนะ ให้กับ ดอรินมอกิมนะครับ ก็จะเป็นพวกอาวุธอะไรเงี้ย แต่ถามว่า ต้องทำ ไหมนะ ต้องทำไหม ก็ควรจะทำนะครับ ควรจะทำให้ถึงเล่ม2 แต่ทีเนี้ยเวลาคุณจะรับ ผล buff นะครับ อย่างเช่นเนี้ยผมทำมาแล้ว เห็นไหมได้พลังป้องกันทั้งหมด1ผมยังไม่รับ เนื่องจากว่าถ้ารับแล้วเนี่ยมันจะมีผล buff การdrop item 20% นะครับ บวก 20% ใน 24 ชั่วโมง ซึ่งผมว่ากดพลาดไปแล้ว นี่ในส่วนของตรงนี้ ผมว่ากดรับไปในตอนต้นนะครับ ก็จะได้อัตราการ drop item เพิ่มขึ้นมา 15% แต่ละอันไม่เหมือนกันนะ แต่ว่า ในส่วนของตัวนี้มันจะเป็นพลังป้องกันกับพลังโจมตี ซึ่งคุณก็ควรทำให้ถึงเล่มที่2นะครับ แต่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะยากหน่อย ต้องพูดว่าอาจจะยากหน่อย เนื่องจากว่า จะทำให้ถึงเล่ม2เนี่ย มันต้องส่งมอบของนะครับ อย่างเงี้ยส่งมอบเกราะป้องกันบอสระดับโท ให้กับดอรินมอกิม ถ้าเอาพลังโจมตีก็ต้องส่งมอบอุปกรณ์บอสระดับโทให้กับดอรินมอกิม ซึ่งถ้าสมมุติคุณเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย เอาแบบว่าคุณไม่ได้ตีบวกเลยนะ คุณหาอาวุธมาส่งให้เขาเนี่ย เอาอย่างดาบยาวแล้วกัน ดาบยาวเนี่ยคุณเอาคาจามา คุณจะเอาคาจา2ขีดมาส่งคุณจะหาจากไหนนึกออกไหมหรือคุณก็ต้องมานั่งหาครับว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์บอสเนี่ยอันไหนใช้ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดโอฟินได้ ดวงดาวไม่น่าได้นะครับโอฟินกับคาจาเนี่ยได้แต่คุณต้องใช้2ขีดไง ประมาณนี้นะครับก็ต้องเอามาส่งให้เขากับดอรินมอกิมฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นใหม่เลยนะใหม่ๆเลยนะดอรินมอกิมน่าจะทำยากเกินไปนะครับแต่ถ้า เล่นมาระดับหนึ่งแล้วพอมีของและมีเงินแล้วนะครับคุณมาทำดอรินมอกิมก็ได้แต่ผมบอกเลยดอรินมอกิมเสียเงินเยอะนะครับเสียเงินเยอะนะฉะนั้นก็เป็นกลางๆแล้วกันเอาบอกว่าเล่มนี้เป็นกลางๆบันทึกการผจญภัยของลูลูฟี่นะครับบันทึกการผจญภัยของลูลูฟี่จะเป็นรูปแบบของการทำ quest นะทำ quest ให้ถึงในระดับที่เขาต้องการนะครับจะมีทั้งหมดเนี่ยสุดเล่มเนี่ย นี่ดูนะ สุดเล่มคือ 29,999 quest นะครับคุณจะได้อัตราการเสริมประสิทธิภาพถาวรนะซึ่งการทำ 20,000 เนี่ยถามว่ามีคนทำได้ไหมมีนะครับในกิลผมก็มีในหลายๆที่ก็มีนะครับในหลายๆกิลก็มีที่ทำ quest ตรงนี้ซึ่งไอการทำ quest ตรงนี้นะครับมันคือการทำ quest ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ quest ซ้ำนะคือ quest เนื้อเรื่อง quest ในเมือง quest ใน quest หลักอะไรเงี้ยซึ่งการที่จะทำให้ได้ 20,000 quest นั่นหมายความว่าคุณต้องเอาตัวละคร22 ตัวนะครับที่คุณมีนะในช่องอ่ะ22เปล่าวะจำไม่ได้นะครับเอาตัวละครอ่ะทั้งหมดอ่ะไปนั่งทำ quest ไล่หมดเลยนะครับตั้งแต่เวเลียเมเดียไฮเดลยาวไปถึงบาเลนเซียทำจบบาเลนเซียเสร็จมาทำการหน้าต่อมาทำรีกันต่อมาทำโอดิลิทาต่ออย่างเงี้ยยังไงก็ถึงครับ 20,000 quest อย่างผมเนี่ยนะขี้เกียจนะอันนี้คือ feel ขี้เกียจของผมนะก็คือ 10,900 quest นะครับ 10,900 quest ก็ ขาดอีก <laughs> 10,000 กับอีก 9,000 นะคิดง่ายๆขาดอีก 10,000 กับอีก 9,000 quest นะครับก็ถึงจะทำได้แต่ถามว่า ถ้าคุณทำ quest ทั้งหมดทุกตัวละครยังไงมันถึงอยู่แล้วครับเพราะ quest มันเยอะมาก นะ quest มันเยอะมากนะครับต้องบอก quest มันเยอะมากจริงๆแต่ถามว่า ควรจะทำไหมมันทำของมันได้อยู่แล้วครับมันเป็นการทำของมันอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมแค่มาทำ quest แต่ถ้าจะทำแบบว่า นั่งบ้านั่งบอให้ถึง 29,000 quest เนี่ยโดยที่ได้รับไอ้เจ้าเสริมประสิทธิภาพถาวรเนี่ยหรือพูดง่ายๆว่า fail stack ฟรีนะครับ ถึง 30,000 quest เนี่ยอันเนี้ยก็ ชั่งใจดูก่อนแล้วกันนะคงไม่ต้องขนาดนั้นผมก็จะไม่แนะนำให้ทำขนาดนั้นนะครับเพราะว่าอันนี้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆว่างก็ทำว่างก็ทำนะถามว่าไอ้ fail stack คืออะไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวขยับตัวก่อนปุ๊บ คุณผู้ชมเรียกภูตดำขึ้นมาถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับกดไปที่การเสริมประสิทธิภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่า นะ ผมมีอัตราการเสริมประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยอยู่ที่ 48 เท่านั้นเองนะครับ แต่พอมันบวกรวมแล้วเนี่ยอัตราการเสริมประสิทธิภาพผมอยู่ที่ 51 นั่นหมายความว่าอัตราการเสริมประสิทธิภาพผมนะครับหรือ Fail Stack อ่ะ ผมมีขึ้นมาถึง 3 ฟรีๆนะครับ ไม่ได้มาจากเสียงคำรามของบาร์กด้วยนะไม่ได้กดเสียงคำรามของบาร์กนะครับ แต่มีขึ้นมาฟรีๆถึง 3 ฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมทำไอ้เจ้าบันทึกการผจญภัยของ ลูลูฟี่เนาะ เนี่ยคุณทำมานะครับ จนถึง 9,000 9,999 quest นะครับ คุณจะได้อัตราการเสริมประสิทธิภาพถาวรบวก1นะ แต่มันนับ แรกๆมาด้วยเนี่ย มันก็จะรวมแล้วได้ประมาณ 3 นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณทำไปอีกจนถึง 19,000 quest ก็จะได้บวก 4 ทำจนจบ 30,000 ก็จะได้บวก 5 นะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณมี Fail Stack อยู่ที่ 5 ทันทีเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาเสียงคำรามบาร์กมาเพิ่ม ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณกดเสียงคำรามบาร์กเพิ่มเข้าไป ก็จะกลายเป็นว่าคุณมี Fail Stack อยู่ที่ 15 นะครับ แบบกดเสียงคำรามบาร์กจนเต็มอ่ะ ก็จะได้อยู่ที่ 15 fail ทันทีนะ ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ ถือว่าช่วยได้เยอะ ถือว่าประหยัดไปเยอะเลยนะครับสำหรับบวก 5 เนี่ย ถ้าคุณมี 95 fail มันมีบวก 5 คุณก็เป็น 100 fail ทันที อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมามันไปช่วยเพิ่มในส่วนของตรงนั้นนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ตำราของมาคาฮันนะครับ ในส่วนของตำราของมาคาฮันเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของการทำ quest อากริสนะครับ quest ไฟของอากริสนะ ความร้อนของอากริส อากริสเนี่ยจะมีคุณสมบัตินะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดอากริสโดยการกดคลิกขวาที่อากริสไว้เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมจะมีอัตราการ drop item ที่เป็นขยะ มากกว่าชาวบ้านเขานะครับ มากกว่าชาวบ้านเขา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า คุณผู้ชมมาตีหมาแดงนะ หมาแดงเนี่ยคนทั่วไปตีเนี่ยขยะจะ drop อยู่ที่ประมาณ 2 ชิ้น ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณเปิดอากริสเนี่ยจะมีโอกาส drop ที่ 3 และ 4 ชิ้นนะครับ คือจะได้เยอะกว่าคนอื่นเขา นั่นคือการที่ เพิ่มจำนวนเงินสำหรับคนที่ต้องการหาขยะนะครับ อย่างเช่นว่าจะเปิดคุ้มๆเนี่ย ใครไปที่ไปตีมิวหมอกเนาะ ไปตีมิวหมอกก็สามารถเปิดอาร์กริสก็จะได้ขยะที่เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ เยอะกว่าคนอื่น คนอื่นเขาอาจจะได้ 1 ได้ 2ได้ 1 กันอย่างเงี้ย ได้ 1 ได้ 1 ส่วนตัวเล็กๆมันจะได้ 1 ได้ 1 ใช่ไหมแต่ถ้าคุณเปิดอาร์กริสอย่างเงี้ย ตัวเล็กมันอาจจะให้คุณ 2 ก็ได้นะครับ คุณก็จะได้เยอะกว่าคนอื่นเขาประมาณนี้นะ แล้วถามว่าทำไมต้องทำนะครับ ถ้ามีจังหวะเนาะก็ทำซะ เนื่องจากว่านะครับอาร์กริสเนี่ยในตอนต้นเนี่ยมันจะไม่ใช่อย่างที่ผมได้นะ ของผมเนี่ยมี 100,000 คะแนน แล้วก็จะฟื้นฟูทุกๆ 20,000 คะแนนทุกๆวันเวลา 6 โมงนะครับ คือเมื่อคุณใช้จาก 100,000 หมดไปนะ คุณต้องรอให้ถึง 6 โมงมันถึงจะคืนให้นะครับ มันถึงจะเติมคืนให้ 20,000 20,000 แต่ในตอนต้นของทุกคนจะไม่ใช่อย่างผม แล้วก็จำนวนการ drop item จุกจิกเนี่ย หรือ item ที่เป็นเรียกว่า item ขยะนะครับ จะไม่ใช่อยู่ที่ 150% จะอยู่เพียงแค่ 100% เท่านั้น ฉะนั้นเมื่อคุณผู้ชมทำนะครับทำ quest ของอาร์กริสมาเรื่อยๆนะคุณผู้ชมจะได้แบบที่ผมได้นะครับนี่เห็นไหมมันจะได้คะแนนสูงสุดได้คะแนนฟื้นฟูได้คะแนนสูงสุดได้คะแนนฟื้นฟูเนี่ยเห็นไหมมันจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณทำจบเล่มหนึ่งเนี่ยคุณจะได้อัตราการ drop item 50% นั่นหมายความว่าคุณจะได้อัตราการ drop ขยะนะอันนี้คือการ drop ขยะนะครับ 50% เพิ่มขึ้นมา ก็พูดง่ายว่าได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาอะในส่วนของตรงนี้ถามว่าควรทำไหมก็ควรทำนะครับก็ควรทำแต่อาจจะไม่ใช่ตัวโฟกัสแรกเพราะว่า อยากให้โฟกัสในส่วนของพวกที่ได้พวกพลังโจมตีและพลังป้องกันก่อนนะครับ ประมาณนี้เนาะ บันทึกการผจญภัยของคณะละครลามูเลตนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะอันนี้ผมยังไม่ทำขี้เกียจบอกตรงว่าขี้เกียจคือมันมีมานานแล้วนะครับแต่ยังขี้เกียจอยู่ <laughs> ยังขี้เกียจอยู่เดี๋ยวหาจังหวะไปทำนะครับอันนี้ว่าจะทำตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ทำถามว่าฉะนั้นผมคงตอบไม่ได้ว่าควรทำไหมแต่ ยังไม่ได้ทำอ่ะ ก็เอาเป็นว่า เรามาคอมเมนต์หน่อยแล้วกันใครที่ทำแล้วนะครับก็มาบอกกันหน่อยว่ามันควรทำไหมนะมันควรทำไหมสำหรับผู้เล่นใหม่นะเอาแบบสำหรับผู้เล่นใหม่นะว่าไอ้เล่มหลังๆเนี่ยมันบวกอะไรมันให้อะไรนะครับเพราะว่าผมยังทำไม่ถึงผมเลยไม่ทราบนะแต่ว่าเปิดมาช่วงแรกๆเงี้ยได้เหรียญ เงี้ยเหรียญเอาเหรียญไปทำอะไรวะ <laughs> นึกออกว่าเอาไปขายเหรออะไรหรืออะไรอย่างงี้นะครับก็อันนี้ตะไว้ก่อนมันยังไม่ทราบนะ บันทึกของผู้ส่งข่าวสารรูปินนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเรื่องของ การเล่นกับความเร็วนะ เล่มนี้นะครับบันทึกตรงนี้เป็นเรื่องของการเล่นกับความเร็วถ้าจะถามว่ามือใหม่ควรทำไหมผมก็ต้องบอกว่ามือใหม่ควรจะมีม้าที่ดิฟได้นะครับม้า tier 7 tier 8ที่ดิฟได้ที่พุ่งได้นะ แล้วควรทำไม่ถึงเล่มที่3เพราะว่าเมื่อคุณทำมาถึงเล่มที่3นะครับมันได้พลังป้องกันขึ้นมาอีกหนึ่งนะมันคุ้มนะครับมันคุ้มที่จะทำแต่ว่าเนี่ยดูสิ ถ้าเป็นเล่ม2ไม่มีอะไรเล่ม1ก็ยิ่งไม่มีอะไรใหญ่เลยครับได้พลังสูงสุดอย่างเงี้ยได้ HP สูงสุดซึ่งมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับไม่ได้เจ๋งแต่ที่มันเจ๋งเนี่ยคือพลังป้องกันก็เลยบอกได้เลยว่าอันเนี้ยน่าทำนะครับน่าทำและควรทำแต่อย่างที่บอกไปควรที่จะต้องมี ม้าเร็วนะม้าดิฟได้ที่พุ่งได้ดิฟแล้วพุ่งดิฟแล้วพุ่งดิฟแล้วพุ่งเพราะมันเป็นการทำ quest ที่แข่งกับเวลานะครับ มีหลายช่องสอนนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนมีหลายช่องสอนช่องผมก็สอนมั้งถ้าจำไม่ผิดก็สอนนะครับส่วนใหญ่บันทึกช่องผมก็สอนประจำแหละแต่ ต้องดูด้วยนะว่าช่วงไหนบางทีมันเป็นช่วงเก่าอย่างเงี้ยผมก็อาจจะไม่ได้พาไปทำนะครับต้องบอกก่อนนะอันนี้มันเป็นสมัยก่อนเลยนะสมัยก่อนเลยก่อนที่จะมาทำคลิปในช่วงแบบนี้นะครับช่วงนี้ผมก็เปลี่ยนแนวแล้วเนาะเปลี่ยนแนวแล้วเวลาทำอะไรผมก็พาไปทำเลยนะครับเผื่อว่าคนไม่ทราบอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างสมัยก่อนเนี่ยผมไม่ได้พาไปทำแค่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับอ่ะก็ลองมาดูนะครับลองหาดู ต่อไปบันทึกของคาพาร์ตนะครับบันทึกของคาพาร์ตอันนี้บอกได้เลยว่าไม่ต้องทำนะยังไม่ต้องทำนะครับถ้ามีเวลาเราค่อยมานั่งทำบันทึกของคาพาร์ตตัวนี้จะเป็นเรื่องการขยายเรื่องราวนะครับของคาพาร์ตว่าคาพาร์ตคือใครคาพาร์ตเป็นใครนะแล้วก็จะได้เรื่องราวต่างๆเข้ามาสำหรับสายเนื้อเรื่องนะครับฉะนั้นในส่วนตรงนี้ถ้าคุณเป็นสายเนื้อเรื่องนะครับทำซะคุณจะได้เข้าใจว่าอ๋อคาพาร์ตคือใคร แล้วเกี่ยวโยงยังไงกับหินคาพาร์ตอะไรอย่างนี้นะทำไมหินนี้ถึงเรียกว่าหินคาพาร์ตนะครับแล้วไอ้เจ้าคาพาร์ตคนนี้คือใครอะไรเงี้ยอันนี้จะมีความเกี่ยวโยงกันทำไมปราสาทคอนถึงระเบิดเพราะใครเพราะคาพาร์ตใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับถ้าใครเป็นสายเนื้อเรื่องอันนี้แนะนำแต่ถ้าเป็นสายที่ต้องการแบบว่า buff พิเศษต้องการแบบพลังป้องกันพลังโจมตีอันนี้ไม่มีนะครับเพราะทุกครั้งที่ทำจบเล่มคุณจะได้หินคาพาร์ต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 และหินคาพาร์ตเท่านั้น ฉะนั้นก็จะมี2คนที่เหมาะอันนี้เหมาะ2คนที่เหมาะก็คือคนที่เสพเนื้อเรื่องนะครับกับคนที่ต้องการคาพาร์ตในช่วงนี้ ในช่วงนี้อยากได้คาพาร์ตแต่มันไม่ได้เยอะหรอกนะแต่มันก็ได้คาพาร์ตมานะครับ ก็จะมี2คนนี้ส่วนคนที่เป็นมือใหม่แบบมือใหม่เลยที่อยากได้พลังป้องกันพลังโจมตีไม่เหมาะนะครับคาพาร์ตข้ามไป นะ ต่อไปนะครับหนังสือเบตเตเลตของพาวิโนเกรโคนะหนังสือเล่มนี้นะครับจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือไม่ได้มาฟรีๆนะจะมีเล่มแรกเนี่ยแหละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเล่มแรกกับเล่ม4มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะคือจะได้มาฟรีๆ ส่วนเล่ม2ต้องใช้เงินนะครับแล้วไม่ใช่เงินที่น้อยด้วยนะไม่ใช่เงินที่น้อยด้วยเงินเป็นร้อยร้อยล้านนะครับเป็นร้อยร้อยล้านเป็นพันพันล้านนะ เล่ม3นี่รู้สึกเป็นพันล้านมั้งถ้าจำไม่ผิด ในส่วนของเล่ม3นะครับในส่วนของเล่ม3ก็ไม่มีอะไรแต่คุณต้องทำอ่ะเพราะมันจะต้องไปเล่ม4ไงประมาณนี้นะครับมันจะต้องไปเล่ม4แล้วถ้าไปเล่ม4ถามว่าไปเล่ม4ได้อะไร <laughs> ก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี มันเป็นหนังสือที่ให้เราทำ จะพูดไงดีอ่ะมันเป็นหนังสือที่ให้เราทำเอาแบบ ทำเฉยๆอ่ะนะทำเฉยๆอ่ะแบบมีเวลามีเงินก็ทำนะครับมีเงินมีเวลาก็ทำแต่ถามว่าควรทำไหม ก็ไม่ควรทำขนาดนั้นน่ะถ้าไม่ได้ว่างนะครับหรือแบบอยากจะเก็บให้มันทั้งหมดอ่ะเนี่ยอย่างผมเนี้ยผมก็ทำไม่ไหวนะเนื่องจากว่ายังไม่มีของมาขายอะไรเงี้ยนะครับพวกเนี่ยแหวนคาตีเข็มขัดโอคินลอดอย่างเงี้ยถามว่าตอนนี้ซื้อได้ไหมเอาจริงมันก็ซื้อได้แล้วล่ะมันก็มีให้ขายมีมาขายแล้วนะครับแต่ช่วงนั้นอะช่วงที่หนังสือมาใหม่ๆอะไม่มีเลยนะครับของขาดตลาดหมดเลยแล้วก็แพงมากๆต้องใช้เงินเยอะมากในการทำนะครับพูดง่ายๆว่ามันคือการเอาเงินไปโยนเล่นน่ะสำหรับอันเนี้ยถ้าไม่มีเงินเยอะไม่แนะนำให้ทำนะครับสำหรับหนังสือเบตเตอร์เลของ พาวิโดเกโคนะในส่วนตรงนี้ ต่อไปครับสารานุกรมลับของเดเบสารานุกรมลับของเดเบเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง quest ในบางเล่มด้วยนะครับซึ่งในช่องของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้อัปเดต นะอาจจะไม่ได้อัปเดตแต่ในส่วนของ ตรงคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้เข้ามาดูนะครับแล้วยังไม่ได้เคยทำสารานุกรมของเดเบเนี่ย ขอให้เข้ามาดูแล้ว เลื่อนมาอ่านนะครับเลื่อนมาอ่านในช่องคอมเมนต์หน่อยนะมันจะมีบางคนที่เขาแนะนำสำหรับบางเล่มเนาะสำหรับบางเล่มเขาจะมีบางคนแนะนำว่าเฮ้ยอันนี้มันเปลี่ยนแล้วนะมันเป็นอันนี้อันนี้อันนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถมาอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจไปได้นะครับหรืออาจจะลองไปศึกษาจากหลายๆช่องทางดูนะแต่ว่าไอ สารานุกรมของเดเบเนี่ยเป็นหนึ่งในอันที่ผมไม่ได้พาไปทำเหมือนกันนะครับผมเตรียม item มาทั้งหมดแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่า ควรใช้ item เท่านี้นี้งี้งี้ทำประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะซึ่งสารานุกรมเดเบควรจะทำไหมควรจะทำนะครับเพราะว่ามันได้เรื่องของน้ำหนักแล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดเล่ม5มั้ง นะ คือเดเบเนี่ยเล่ม6ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับเดเบนะสำหรับเดเบนะเล่ม6ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่ถ้าสะดวกก็ทำไปเหอะเล่ม6เพราะสุดท้ายส่วนใหญ่บางคนเขาจะหยุดที่เล่ม5นะครับเพราะไม่ได้พลังโจมตี1ในเล่ม5นะในเล่ม5มันจะได้พลังโจมตี1นะครับ เดเบรู้สึกไม่มีพลังป้องกันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเขาจะทำกันถึงเล่มที่5เพราะว่าได้พลังโจมตีมานะครับแล้วเขาก็หยุดทำแต่ถ้าผมแนะนำก็คืออย่างที่ผมบอกแหละควรทำถึงเล่ม6นะไหนๆก็ทำแล้วไหนๆก็ทำแล้วทำถึงเล่ม6ไปไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกนะครับก็ทำมา อ่ะเสร็จแล้วก็จบนะครับแต่ก็จะมีบันทึกการผจญภัยกิจกรรมอยู่ซึ่ง อันนี้น่าจะยังทำได้อยู่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อันเนี้ยน่าจะยังทำได้อยู่ ก็ถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลาก็ควรทำนะเพราะว่าไอ้บันทึกการผจญภัยกิจกรรมเนี่ย จะไม่ วนกลับมาอีกนะครับไม่ใช่ไม่วนสิวนกลับมาแต่ใช้เวลานานมากนะอย่างเช่นอันนี้ เนาะ ราชินีที่แตกแยกอย่างเงี้ยนะครับบันทึกการผจญภัยของฮาโลวีนนะครับต้องรอฮาโลวีนถึงจะได้ทำใหม่ถามว่าทำแล้วมันดีไหมก็มันไม่ได้ของว้าวอะไรมากหรอกครับมันก็จะเป็นของประดงประดับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดีกว่าไงที่ไม่ได้ทำถูกไหมหรืออย่างเงี้ยวาเลนไทน์อย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ของนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆก็ถือเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ควรทำนะเพราะว่านานๆทีมาครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไว้เถอะครับก็ทำไว้ตอนนี้รู้สึกว่าจะทำได้แค่อันนี้นะ จะทำได้แค่อันนี้ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยังกิจกรรมอ่ะแต่น่าจะยังทำได้อยู่ฉะนั้นนะครับ ฉะนั้นนะคุณผู้ชมที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยความน่าทำมันก็จะมีอีกอร์บาทาลีใช่ไหมมีเดเบใช่ไหม บันทึกผู้ส่งข่าวสารนะครับ แล้วก็ บันทึกลับของดอริมอกิมนะประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือก็คือไม่จำเป็นต้องทำนะที่เหลือคือยังไม่จำเป็นต้องทำนะครับจะมีอยู่แค่ประมาณนี้ส่วนถ้าคุณผู้ชมอยากจะทำนะครับผมแนะนำให้คุณ search ไปเลยครับว่าบันทึกการผจญภัยตามชื่อนี้เลยนะครับเวลา search ตามนี้นะบันทึกการผจญภัย ของอีกอร์บัทลีบันทึกลับของโดริมอกิมอย่างเงี้ยครับก็จะมี ออกมาใน Google เนาะออกมาเป็นว่าช่องนั้นช่องนี้ทำเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถไปศึกษาตรงนั้นได้บางทีถ้าเกิดสมมติคุณไปเปิดไปเจอไปช่องนึงนะหรือช่องผมก็ได้อย่างสมมุติอีกอร์บัทลีอย่างเงี้ย คุณเปิดมาเจอช่องผม แล้วมันมี quest ที่แบบ ยากๆอ่ะเอายากๆอ่ะอย่างเงี้ย สังเคราะห์เรื่องนัดป่าอุ้ยมันทำไงวะสมมุติเป็นมือใหม่นะไม่รู้เรื่องเลยอุ้ยมันทำไงวะทำไงวะไม่เข้าใจพอไปดูช่องผมอาจจะพูดแค่ว่าเลือดนักปราชญ์เนี่ยมันใช้การผสมนะระหว่างอันนี้กับอันนี้นะผสมกันในบ้านนะครับคุณอาจจะแบบไม่ get ใช่ไหมไม่ get อุ้ยงงว่ะคุณก็ลองดูช่องอื่นๆนะครับเปิดช่องอื่นๆดูบางช่องเนี่ยเขาจะพาไปทำเลยนะ บางช่องก็พาไปทำเลยพาไปหน้าเตาเลยครับว่าทำยังไงเอาไอ้นี่มายังไงใส่ยังไงนะครับแล้วก็ผสมให้ดูเลยนะซึ่งก็ลองไปหาดูนะครับลองไปหาดูมันมีหลายช่องทำมากนะครับมีหลายช่องทำเยอะแยะมากมายเลยกับเรื่องของตรงบันทึกการผจญภัยนะครับแล้วก็เผื่อว่าอันนี้ผมพูดในมุมว่าเผื่อว่านะครับเผื่อว่ามีใครที่ทำช่องอยู่นะแล้วก็ยังไม่เคยทำพวกนี้เลยนะครับยังไม่เคยทำพวกนี้เลยคุณก็อาจจะเอาพวกนี้มาเป็นหนึ่งในช่องของคุณก็ได้นะครับทำเป็นหนึ่งในคอนเทนต์ช่องของคุณก็ได้อย่างเช่นการพาไปทำพวกนี้เนาะมันทำง่ายนะเอาจริงมันทำง่ายนะคุณก็แค่เปิดหนังสือขึ้นมาใช่ไหมแล้วคุณก็บอกว่า เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะพากันไปทำการกำจัดยักษ์ตาเดียวนะครับ แล้วคุณก็ ไปทำเลย ได้หนึ่งและหนึ่งคลิป คลิปนั้นอาจจะ5นาทีก็ได้4นาทีก็ได้นึกออกมาแล้วคุณก็ขมวดรวมกลายเป็นเล่มเดียวอะไรเงี้ยนะครับมันแล้วแต่การวางคอนเทนต์ของคุณอะหรือคุณทำพาทำทั้งเล่มเลยก็ได้นะพาทำทั้งเล่มเลยก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณในการวางคอนเทนต์แต่ว่า บางช่องเขาเอามาจากไลฟ์ไงเขาตัดแบบไลฟ์มาเป็นชั่วโมงเลยอะซึ่งมันก็นานเกินใช่ไหมมันก็นานเกินมันก็ งงๆเกินนะครับแต่ถ้าบางคนเนี่ยซอยได้นะครับซอยคลิปมาอะไรเงี้ยก็มีเยอะแยะฉะนั้นก็ลองศึกษากันดูนะครับแต่อย่างที่บอกไปก็มีตามที่พูดไปเมื่อกี้นะอ่ะโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่กดเข้ามาดูนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye จ้า ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกัน